เพื่อน
สวัสดีครับเพื่อนๆ
ว่าน้องวัดมาดู
พบกับช่องของน้องบาสอีกแล้วนะครับ วันนี้น้องบาสจะพามาดู
รถ ต่อเสาเข็ม
โอ้รถตอกเสาเข็ม ไหน ว้าวนี่ไง โอ้โหเมื่อกี้เพิ่งไปดูรถแมคโครมา ตอนนี้มาดูรถตอกเสาเข็มอีกแล้วโอ้โหมันจะสุดยอดเกินไปแล้ว <laughs> เอางั้นเราไปดูกันเลยไปไปแล้ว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  โอ้ โอ้ อะไรครับ
ร้อยอีกสอง
โอ้ยน่ะเสามันขึ้นไปแล้วนะ โอ้เข้าเสาไปแล้ว โอ้ โอ้รอดูนะว่าเขาจะทำยังไงต่อ โอ้เขาไปใส่ตรงนั้น
ตุ้มตุ้มตุ้มเลย
โอ้ มันจะเป็นเสียงยังไง
ตุ้มตุ้ม
<laughs> น้องบาสบอกมันจะเป็นเสียงตุ้มตุ้มตุ้มเลยนะเอาเพื่อนเราฟังกัน โอ้ โอ้ อืม โอ้ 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 <laughs> ทำท่าอะไรของน้องบาสเนี่ย โอ้ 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 อืม เออ โอ้ โอ้ เสร็จแล้วอีกหนึ่งต้นนะครับโอ้โห เสร็จแล้วเหรอต้นนี้ โอ้เดี๋ยวเราไปรอดู ต้นถัดไปกันมาเรามาเปลี่ยนมุมดูดีกว่า มามาทางนี้ โอ้ นี่ ลากไปแล้ว อ๋อเขาลากออกไปแล้ว เอาแล้วลากไปแล้ว อ๋อ เอา
แต่ถ้ามีข้อเสียด้วยข้างล่างอ่ะ
โอ้ครับใช่แล้วลูก โอ้มันมีท่อไอเสีย โอ้มันมีควันสีดำออกมาด้วยนะน้องๆนะในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ โอ้ตอนนี้เสาก็กำลังใส่แล้ว โอ้ เขาใส่ลงไปแล้ว
ลงมาแล้ว
อ่ะ <laughs> โอ้
แต่ถ้าเป็นรถดำนะคะ
ย อันไหนครับ
ตรงนั้นนะ
โอ้อันนั้นคือรถใส่ไงครับ โอ้ รถใส่รถลงเสาเข็มครับผมเขาเรียกรถตอกเสาเข็ม อืมมันคือรถที่เอาไว้ใส่นะครับโอ้แต่ตอนนี้ ทุบลงใหญ่เลย อ๋อ อ๋อ รถตอกเสาเข็ม โอ้ อะไรนะครับ
มันมันรถตักเลย
มันเหมือนรถตักเลยเหรอโอ้ยมันไม่เหมือนหรอก มันไม่เหมือนหรอกครับ มันจะเหมือนรถตักได้ไง มันคือรถ ตอกเสาเข็มมันจะเหมือนรถตักได้ยังไง โอ้ โอ้ โอ้
ถ่ายรูปตรงนั้นดูหน่อย
ทำอะไรครับ
ถ่ายรูปตรง รถสองตรงนั้นดูหน่อยนะ
จะทำตรงไหน
นั่น
มันเป็นอะไร อ๋อมันมีรถจอดอยู่ไกลๆตรงนู้นเหรอ
ใช่
โอ้เราไปดูไม่ได้นะ โอ้ อ๋อ
ขอผมมันเป็นคน
โอ้ <laughs>
แล้วต้องจุดย้ายแล้ว
โอ้ โอ้มาแล้ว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 มาหาน้องบาสแล้วโอ้โหเอาน้องบาสถอย น้องบาสถอยมา อ่า โอ้ยรถมันมาใกล้แล้ว เสียงก็จะดังหน่อยนะครับน้องๆเพราะว่าท่อควันอยู่ตรงนี้เลยครับน้องๆ โอ้ โอ้ บาสมา โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้โหมันสุดยอดมากเลยใช่ไหมอ่าเพื่อนๆวันนี้น้องบัสจะมากระโดดโชว์เหรอใช่ไหมระหว่างที่ดูรถ อะไรเนี่ยรถตอกเสาเข็มด้วยแล้วน้องบัสจะมากระโดดข้ามตรงนี้โชว์ด้วยนะครับเพื่อนๆเอาไหนมาลองดิเอา ได้กี่อันเฮ้ยจ้าเอาแปะเนื้อนี้ เฮ้ย จ้า <laughs> อ่าจะได้อีกไหมจะได้อีกไหม จ้าโอ้โหสุดยอด สุดยอดเลยสุดยอดเลยเฮ้ยจ้าโอ้โห น้องบัสเก่งมากเอ้ยโอ้ย อันนี้ไกลหน่อยเอาจับมือพ่อ เอา เอาเฮ้ยเอ้ยจับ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 โอ้โห โอเคพอแล้วโอ้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะใกล้เกินไปฮะเอากลับคืนเหรอโอเคไป เอ้ยอย่าโอ้โอ้ กระโดดลงจับ เดี๋ยวเอาขึ้น โอ้วิชานินจาวิชานินจาเฮ้ยจ้าโอ้โห กระโดดจ้าโอ้โหน้องบาสมาโชว์วิชานินจาเหรอครับเนี่ยเอ้ย โอ้โหเร็วมากโอ้กระโดดเหมือนกบเลย น้องบาสกระโดดเหมือนอะไร
มันตบเลย
โอ้ น้องบาสกระโดดเหมือนกบเลยเหรอ โอ้โหเพื่อนๆ น้องบาสสนุกมากโอ้อะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องของน้องบาสนะครับอ้าวน้องบาสบ๊ายบายเพื่อนก่อนเร็ว โอ้ไว้เจอกันใหม่นะครับโอ้โหน้องบาสไปเล่นต่ออีก